ไม่ได้ไปใส่เลย
เมนจ้ะ
เวลาเตือนขวัญเธอต้องโปรยแบบว่าใหญ่ๆ
อ่า
เพื่อเข้าโชว์ครั้งนี้เลยค่ะ
ขอเชิญทุกท่านรับชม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  โอ้ยแม่ถืออะไรแม่ถืออะไร
ต้าวหยองไง
เออ
คุณครับ
เดี๋ยวไว้สักหน่อยจะคอยมาบอกพี่บ่ละอายขอเวลาทำใจอย่าฝากพักหลายเขาท่าก่อนจังใดจังใดก็คงได้อยู่ด้วยกันแน่นอนให้เลือกตัวผู้บ่ได้ฟังหัวใจอายต่อคำว่าลาให้รู้ตนตาหน้ามันมองยังบ่ทันเห็นยืดเวลางานแต่งอย่าฝากมาถึงลายเด้อนะน้องว่าขอโอกาสนี้แต่ความรักสองเรากันมามาก็ลักแกงคือโบราณไอ้ขอฟังลืมบ่ได้ง่ายอยากไปกราบไหว้ก็น้ำไม่ได้ต้องเขาผู้นั้นให้ฟังเป็นแบบกระทันหันนางจังบ่ทันยางอกแต่ใจหรือทำยามเห็นใจที่ขาดที่ห่างที่ชาน้องใจกับสิ่งไปอาภาพบ่ได้ในวันแต่งงานเขาสาวโอ้ยบ่ดงดอกตามแค่ความสูงบอกไว้ข้างนอกใจทรมานน้องพี่สาวที่เขียนไว้ในการแต่งงานในหัวใจของน้องก้าวผ่านความทรมานไปให้ที่เธอจะหนีก็เข้าข้าใจไอ้ไอ้เบิดแล้วก็เลยยังต้องนอกจากความตายไอ้ยังข้าน้องบ่ได้ขอเวลา น้องแม่จ้า น้อย ไปบอกเขาซะขอเวลาอีกมาดมดอกตามแค่ความสูงออกไปกันนอกใจทรมานก็เพียงสายมีแค่ไม่ในการแต่งงานในหัวใจของน้องก้าวผ่านความทรมานใจหามือให้ถ้าบอกพักหลายแต่น้องให้ตายก็ที่มือนี้เจ็บย้อนเถืออายที่เธอจะหนีก็เข้าข้าใจให้อายเปิดแล้วก็เหลืออย่างดอกนอกจากความตายอายยังข้าน้องบ่ได้ขอเวลา น้องแม่จ้า น้อย
เฮ้ยไม่เดียวพงศกรครับ ดีครับครับสาวผู้ฟังตอนนี้แม่ในช่วงนี้ครับ เคยอยู่บ้านตัวโนอา สันนนาว่าคืนเมื่อกลังโน เธอร่ำเรียนภาคเพียรเป็นครู จังหมดโหเศร้ามองเสียจริงเราเธอไปเรียนฉันไปนามานาเศร้า ทางเดินเรานั้นปัญหาจากศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องปูดีส่วนตัวพี่มองมนคนทำนาเหลือใจลา ใจลาเห็นน้องสมคู่มาอยู่ข้างไอ้ไอ้ยาวที่เป็นเขาแต่กี้เขาเล่นหัวกัน โอ้ไอ้ เรียนอยู่ปสามส่วนกับกูคนงามอยู่ปสองเดินนองสองเฮาเบาน้ำกันคักแน่บ่ลืมกันคักแท้คำมันลันความสีน้ำท่วมน้องยังเคหลังใช้บัดได้ปริญญาสร้างเริ่มดังนอง นั่งมองแม่พิมพ์คนใหม่น้ำตาพี่ไหลอาบลงใบหน้า ไม่อยากโตบุญวาสนาเรามันลิกาส่วนน้องยาวทอง โอ้ให้เป็นตาหน่อยถึงแม้บุญน้อยก็ยังคอยเลี้ยวแล ในเวลาต้องไปฟังกันแท้ไม่มาแบกแหลงงน้ำน้ำเธอโอ้ยอย่าไปหวังเขาแล้วเขาใจอะไรเขาอีกาทำตัวว่าคอยได้โกหงรอเลี้ยวส่งไปตามปกติใจเขาเป็นสาวผัวที่ซ้ำได้น้องนี้จำที่ดีข้างหน้าก็พี่ไอ้คิดเห็นแต่ที่เคยมีน้องอยู่น้ำคิดอ้ำลำนึกตั้งแต่ตอนเด็กตอนที่เขายังเล็กที่ว่าลืมนางน้องต้องหูเบาต้องกันอมอมจริงกับปอมกันให้พ้นแต่ละเพียงนกอีเอียงเอียงคู่สุขีหักกันมาหลายปีที่บ่มีวันสิ้น ของเฮียละเพื่อจนกันเตรเอาก็กลายเป็นผู้สังเกตจังเลยหนุ่มสาวนาได้แต่มองเฉยๆใจที่อยากบอกเคยบอกมาเลยว่าจา เอานาอย่างเราก็แอบคนรักเจอเจ็บแสบไม่ได้แนบเคียงกายหัวใจคงได้แต่มันมาเห็นผู้เดินกายไปซ่อนนักเรียนหลายมืออยากไปเรียนหนังสือน้องคือเจ้าแนวมาพอเจ้าเท่านั้นตำสกุลใจว่าบุญแก้มจึงพูดมองหาวาสนาเศร้านา คำพอ เพียงนี้ ขอบคุณกำลังใจนะครับจากแม่แม่พี่พี่สุโขสุขคนเลยขอเสียงคนฮักระเบียบหน่อยเลย ชื่นใจ
เด้งถึงเด้งถึงจ้า
ต้องต่อมาที่หัวหน้าผู้นำทีมงานเสียงแก้วนะฮะ นางเอกเต้าสุกัญญา
ตามหาไอ้ทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นแต่ยังบ่เห็นหน้าไอ้สาวสาวคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องเองเจ็บใจหลายแต่ตอนสุดท้ายบ่เห็นไอ้มาปากที่ถึงน้องก็ยังตามหาเดี๋ยวไปทางชิงช้าก็ยังตามหาบ่พอเจ็บใจแท้ๆส่วนมายังเซ่นะไปแทงตลอดหากบ่เห็นบัดมาพอ มาดอกให้น้องอยู่ข้างเด้งเด้ง ขอบคุณกำลังใจด้วยนะคะ นัดกันอยู่กับสไลเดอร์นัดกันอยู่กับสไลเดอร์สไลมาเจออยู่ข้างเด้งเด้ง เด้ง ตกกะเรื่องไอ้นี่คุณแล้ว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 จะเลยให้แต่ให้บ่เศร้าเจอเราก็มาเป็นครูน้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องยืนแต่เจอสัญญาณเจอบ่เห็นอายบ่เห็นอาย เอาขอเสียงพี่น้องเลยค่ะ ตามหาไอ้ทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นแล้วนะไอ้สาวสาวคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องเจ็บใจหลายแต่เราใจใจบ่เห็นไอ้มาบางทีถึงน้องก็ยังตามหาแล้วไปพักชิงช้าก็ยังนำหาบ่พอ เดี๋ยวใจก็ดีเบิ่งมายังใจลำบากแข้งตลอดหากบ่เห็นบัดมาพออายมารอให้น้องอยู่ข้างเด้งเด้ง นัดกันอยู่กับสไลเดอร์นัดกันอยู่กับสไลเดอร์สไลมาเจออยู่ข้างเด้งดึง ตกกะเรื่องไอ้นี่คุณแล้ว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 จะเลยให้แป้วให้บ่เศร้าเจอเราก็มาเป็นครูน้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องยืนแต่เจอสัญญาณเจอบ่เห็นอายบ่เห็น อาย สวัสดีคุณยายด้วยนะคะ
น้องบีบุษกรครับ
ขอบคุณแม่แม่บ้านน้องเต้านะคะขอบคุณน้องแมวเป่าเด้อ อ้าว ขอบคุณกำลังใจจากคุณยายด้วยนะคะ ขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องสุขุสุคนค่ะ คนบ้านเฮาม่วนให้น้องพอกันมารวมประชาช่วยกันสุดแห่คนเหนือคนใต้ก็ช่วยกันแนวในวันนี้เล่นสนุกจริงๆมีหมอลำซิ่งเบิ่งแล้วก็ตะลึงทั้ง เป็นเธอเพิ่นกระจนถ้าเพิ่นเต้นจังหวะปีชื่อและถึงใจจริงๆ ขาขาวขาวและคือเป็นตาสะออนเป็นแล้วอันซอนขาขาวสาวลำซิ่งมาเต้นหน้าหันและมีแต่เอวสปริงต้องหมอลำซิ่งและทั้งเตยทั้งยาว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 เด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อเด้อไอเด้อ มวนเอามวนละมวนกันคักแน่ผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งวัยรุ่นหนุ่มสาวเต้นหน้าละเทิงมันละเทิงยาวตั้งขาขาวละสาวมามาเสีย ขอเสียงคนรักระเบียบวาทศิลป์เลยค่ะ ขาขาวขาวและคือเป็นตาสะออนเห็นแล้วอ่อนซ้อนขาขาวสาวเราจริงมาเป็นหน้าหันและมีแต่เอวสปริงต้องหมอลำซิ่งและทั้งเตยทั้งยาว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 เด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อเด้อไอเด้อ มวนเอามวนละมวนกันคักแน่ผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งวัยรุ่นหนุ่มสาวเต้นหน้าหันถึงมาละถึงยาวตาขาขาวละสาวมาละมา เสีย อาจู
เอาสวยสวยพี่น้องฟังสวย ผู้สาวทำได้ผู้หูจักนะเดี๋ยวพงสะท้อน
ไปไหน
น้องแง่ใส่ของ
นะ
อันนี้ก็ว่าสวย เนี่ยมันจอกจนบ่ทันเลย
ก่อนพี่น้องก่อน
ส่งต่อมาที่หนุ่มน้อยยิ้มชวนมองครับ ต้าวหยองยุคลเดช ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับผมที่มอบให้วันนี้นะครับ กางเกงยีนก็ไม่กินจีนแดงเสื้อตัวเพลงไม่กินกัมพูชาใส่คอนเวิร์สของอเมริกาของนำเข้ามาทั้งงานเป็นนายแบบเสื้อผ้ามือสองเจอที่ไหนก็เขาต้องลองถูกร้านอุดหนุนแต่ของแท้ทั้งนั้นถึงจนก็เป็นคนดีอยู่ เลย โจกจากนอกละนอกเทศบาลละเข้ามาทำงานอยู่บางกอกทมไม่รอไม่รวยพ้นมาแค่นี้แต่ก็เต็มดีกรีก็เป็นคนดีพอทำงานหนักแล้วก็ได้ตังค์น้อยยังขาดมือใช้สอยแต่ไม่ค่อยลูกรอถึงหัวใจไม่สตอเบอรี่ลงมาสองอย่างนี้สวัสดีไม่พอเดินเช็ดหน้าถึงใครเขาว่าไม่มียี่ห้อ กางเกงยีนก็ไม่ยีนสีแดงเสื้อตัวแพงไม่ที่กัมพูชาใส่คอนเวิร์สของอเมริกาเขานำเข้ามาทั้งงานเป็นนายแบบเสื้อผ้ามือสองเจอที่ไหนก็พักลองถูกร้านอุดหนุนแต่ของแท้ทางนั้นถึงจนก็เป็นคนดีอยู่ เลย ที่สาวไหนแล้วก็ไม่โอสักครั้งไม่รักคนดีบ้างก็ให้มันรู้ไปอุตส่าห์เดินทางละกันเส้นแบ่งเขตรักจากเมืองต่างจังหวัดก็ยังไม่ได้รักใครถึงหัวใจไม่สตอเบอร์เรียกว่าสองอย่างนี้ใครจะมาสนใจทำงานหนักแล้วก็ได้ตังค์น้อยเงินก็มือใช้สอยแล้วจะให้ทำไงแล้วไม่พอที่โกน้ำเขาต้องขออภัย กางเกงยีนก็ไม่ดินชีแดงเสื้อตัวแพงไม่ดินกัมพูชาไอ้คนเบิดของอเมริกาก็นำเข้ามาทั้งงานเป็นได้แบบเสื้อผ้ามือสองเจอที่ไหนก็ขอทดลองถูกทางอุดหนุนแต่ของแท้ทางนั้นถึงจนก็เป็นคนดีอยู่นะ ขอบคุณครับ
สวัสดีเลิกกับพวกเขา เอาเท่า ไร เอามากินข้าวด้วยกันด้วยครับเด้อ ลุกขึ้นฟ้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ วาสนาเกิดมาตั้งต่อยแยกว่าหาลอยถูกเขาเอาแล้ว เมื่อเขาคือเราก็ดูรักเป็นเป็นแต่แบบหูโดยไม่ได้ตั้งใจ เจ็บว่าตายยังบอก ใครก็รักที่มองทางใดตัวกันมาตัวกันได้แล้วผู้ชายตัวปัญญาต้องเป็นอะไรก็ได้หน้าสงสัยก็ได้จังได้เราบอกมี เมีย เสียใจเด้ ใจเด้อฟังคนชั่วเขาว่าเรื่องหัวว่าจะรักมาทองเขามาก็ว่าบุญ เรื่องบุญก็ว่ากับพวกเขาเข้าใจเด้อเขาแต่ที่เขาต้องเป็นลูก เขาอยู่กันยังมาสูงคือเขา ไม่เคยเคยไม่ ยา ช่วยยังกับหูจักดอกตา ไอ้ประตูกับที่ประตูสมาพอได้เจตนาก็ยังทำตัวไป
ผู้ใดมาเที่ยวนี่มาเบิ่งหมอลำนี่ ไม่ลืม โอ้ยคำนางเบิดฟังแล้วว่ายังแนวเก่าคำไปประเดี๋ยวสังคำนี้ต่อยต่อยชายเพชรทักทายก็ทักทายทักทักทักทายอายยางเข้ามามาพนับนำกันละไว้หันหลังจอยเป็นห้วยแก้วนี่ใจไกลป่วยจังแม่นสวยจังแม่นสวยจะได้นอจะนี่นี้ทำงานใจน้องได้รักต่อปีโตคนหัวคนรู้ตรงกันเลยเจอพบคนได้เจอคนที่ไม่เคยใจใจสักทีไม่มีร้านได้บ้านเป็นสาวาเฮากี่หายทั้งไห้ทั้งเจ็บทั้งเหม็นเป็นน้ำเยี่ยมจังกาที่อายครับหน่อยก็ให้ปล่อยพวกกินน้องยินมีบีก็ยังรับได้ตั้งใจจะตัดย้อนยินมาตั้งหาจะตัดย้อนให้ใจนี้ผู้นี้ไปน้ำผู้ใดห้องในจนทั้งทั้งวันทั้งคืน เดือนเดือนละหน้าเราหลังมือละขาลอยกวดใจโอ้โอ้คนตำต่อยเย็นต่อยกว่าแย่โชคชะตาสารนอกันแก่งกันกันกันแก่งเฮือว่ากับฟังนี้ไปกับคนทางสั่งเป็นคำเมือง รับลมช่วงตลมเหมือนผมมี ฟันพุ่งสัมพันธ์นานหลายปีไม่มีเรื่องเมืองเหตุที่ไหนจะมาฟังลำนี้ไป เฉยๆกับเธอนะไม่ว่าอะไรมันเหมือนเคยถูกคนเยอะใจหดหูโอ้ตาเมืองก็พอ ได้เสียใจน้องยอพอเรื่องเย็นพอได้บ่อยากเสียแฟนบ่ได้หักขอฟ้าขอฟ้าบ่ได้หน้าบ่พ้นถ้าจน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 นะจนจนคนงอแค่นี้ก็มาดีกันตาบ่ว่าเลยทางอายบ่ว่าเลยทางอาย
เห็นพี่ยอดพี่ยอดขึ้นมาจากไทยหรือว่าอายถูกไฟแห่งสงครามทำให้จบชีวิตจากมิตรเลยก็ชายเอ่ยพี่บอกพี่บอกรักคนหนึ่งที่ละเดียวแค่รอเพราะอะไรน้องแค่จะเดี๋ยวที่สักทีกับมือคนใจมาสอง ใจสะอ้อนหน้ามือตามัวมักบ่าวของลำอยากที่ทอไปรำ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 อยู่บ้านเฮ็ดเท่าไรอยู่ทะเลปานจะลวดลอยจอกให้วานงานไม่ใส่เพื่อดึงอายเขามาป่าหิมพานต์เขายังอยู่ทั้งทางอย่าเสียอายไป หัวใจแรก เจอคนไทยปล่อยไผ่มาแย่งขอร้องจองก่อนเจอคนไทยปล่อยไผ่มาแย่งขอร้องจองก่อนหากว่าผู้ใดเอาเลือดร้อนจะรอดตายแน่แน่นอนมักแล้วหอนหล่อแต่พี่มาแล้วพี่ได้พอสิได้บอกขอทำซ้ำคำสิได้บอกขอทำซ้ำคำมาเปล่าฟังลำ
บอก
เจ้าผู้เส
โอ้ยเป็นตาอ่อนซ่อนหลายเนาะ
พวงมาลัยยังบ่เส
อ่าภาษาอีสานบอกบอกคำลา
จะอ่อนซ่อนเนาะ
แมนอ๋อแล้วระหว่างนั้นก็สัมภาษณ์
อ่า ค่ะ
นะคะศิลปินก่อนอ่ะเป็นจังใสเลยค่ะอ่ะไอ้ท็อปเป็นตัวแทนกันเลยค่ะมื่อนี้
ครับผม
ม่วนอยู่บ่ค่ะ
ม่วนสุดๆเลยครับ
ค่ะ
กับหมอลำด้วยครับแต่ว่าคนเบิ่งหนาไปที่ม่วนบ่ครับ โอ้ครับผมก็รู้สึกดีใจแฮงครับผมที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับไทยรัฐทีวีซึ่งต้องบอกกันว่าไทยรัฐทีวีเนี่ยไม่เคยลืมระเบียบวาทะศิลป์เลย
แมนค่ะ
ครับผม
ข้าวตั้งแต่โอ้สมัยโควิดจนจนจนถึงบัดนี้เลยค่ะ
ก็จะเป็นกิจกรรมอย่างต่างๆครับผมที่ไทยรัฐทีวีจัดขึ้นกับ
ค่ะ โอ้
ระเบียบวาทะศิลป์ก็ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมตลอดครับยังไงก็ต้องขอบคุณไทยรัฐทีวีมากๆครับ
มากนะคะโอ้
อาจารย์
ค่ะ
มีความรู้สึกจังไดจ้าที่มางานไทยรัฐแฟร์จ้า
ค่ะ
ดีใจมากๆค่ะ
อุ้ยต้องออกมาแล้ว ทุกคนอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ
บรรยากาศก็คลึกครื้นแล้วก็มีของกินเยอะแยะแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ไหว้ด้วยค่ะต้องขอบคุณงานไทยรัฐแฟร์มากๆนะคะที่ให้พวกเราศิลปินระเบียบวาทะศิลป์มาร่วมงานในวันนี้ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
คุณหลายค่ะ แล้วก็นิดนึงด้วยค่ะในในโชว์นี่ค่ะยังว่าเห็นแอลว่าเห็นเอวเพื่อนเลยจ้าโอ้แน่จักหน่อยเดี๋ยวบอกค่ะเอออ่ะเขาเซ็นต้องเมื่อไหร่ค่ะ โชว์โชว์เขาบอกว่า ต้าวหยองมันเอวสี่จีห้าจีนั่นมันแมนอยู่บ่ค่ะ
สั้นๆมาแค่แบบเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อพอนะลูกนะ
นั่งเดิม เสียงเลยครับ
เร็ว เด้อนางเด้อเอาแค่เพลงเดียวลูกนะเดี๋ยวพี่ร้องให้
อ่า
มาหนึ่งสองสามเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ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 เออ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 
ต้าวหยองเจ้าอยากสิฝากผลงานอย่างของระเบียบวาทะศิลป์อยู่บ่ค่ะ
ครับผมกับสิปิดฤดูกาลแล้วนะครับผมวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับมิถุนายนนี้นะครับอยากให้ทุกคนเลยนะครับผมถ้ามีโอกาสก็อยากให้ลองเปิดเปิดใจดูหมอลำว่ามันจะม่วนมันจะสนุกแค่ไหนครับก็คืออยากให้ทุกคนไปลองดูเลยครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนี้ครับ
อ่า ค่ะ
ที่ขอนแก่นนะครับบ้านพักระเบียบวาทะศิลป์ครับ
อ่าอ่า
น้องบินกลับเลยใช่ไหม
คุณหลายด้วยค่ะ
เล่นที่ไหน เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเอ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 อ
โอ้
สักหน่อย
สุดยอด